ตั้งแต่โควิดระบาดในรอบแรกนะครับเนาะทางชุมชนบ้านสันติสุขเราได้ติดตามข่าวสารจากทางสื่อต่างๆนะครับส่วนหนึ่งนะครับเนาะทางผู้นำหมู่บ้านก็ได้รับข้อมูลข่าวสารจากผู้บังคับบัญชาโดยท่านนายอำเภอนะครับผู้นำหมู่บ้านนะครับได้ร่วมกับอสมคณะกรรมการหมู่บ้านในการที่จะมาประชุมเราก็กำหนดว่าโซนพื้นที่สีแดงที่มีการระบาดนะครับสมมติว่าพี่น้องเราที่ไปทำงานต่างจังหวัดที่มีความจำเป็นต้องเดินทางกลับมานะครับสำหรับพื้นที่สีแดงเข้มนะครับให้เขาได้มาตรวจที่โรงพยาบาลแม่ละน้อยนะครับสำหรับคนที่ไม่พบเชื้อก็จะกลับมากักตัวที่บ้านสี่วันนะครับโดยที่ไม่พบปะกับคนอื่นนะครับประมาณเจ็ดวันนะครับอันนี้ก็คือสำหรับคนที่เดินทางมาจากจังหวัดสีแดงนะครับสำหรับงานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นงานรื่นเริงงานแต่งงานอะไรต่างๆเราจะให้งดจัดในช่วงนี้ก่อนนะครับแต่ในกรณีที่งานศพนะครับเราก็จะมีมาตรการนะครับอาจจะงดนะครับไม่ให้คนนอกพื้นที่นะครับโดยเฉพาะคนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดสีแดงเข้มนะครับเข้ามานะครับบ้านสันติสุขเราเป็นบ้านคริสเตียนนะครับ ช่วงนี้นะครับทางหมู่บ้านก็มีมาตรการว่าห้ามบุคคลภายนอกนะครับหรือว่าบุคคลภายนอกในหมู่บ้านนะครับที่อาจจะมาร่วมนมัสการในช่วงวันอาทิตย์นะครับเพราะว่าจะเป็นการป้องกันอีกระดับหนึ่งแล้วในส่วนของ ทางคณะกรรมการคริสตจักรนะครับเราเขาก็มีการประชุมมีมาตรการที่เข้มพอสมควรในการที่จะให้สมาชิกเราได้คัดกรองในทุกๆวันอาทิตย์ที่เราจะมีการนมัสการมีการรักษาระยะห่างต่างๆนะครับเพื่อที่จะลดความเสี่ยงให้กับคนที่จะมานมัสการด้วยกันเช้าวันอาทิตย์นะครับที่ผ่านมานะครับเราได้รับความร่วมมือจากพี่น้องชาวบ้านเป็นอย่างดีนะครับส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่เราพอจะทำได้ในเบื้องต้นนะครับเนาะก็ในส่วนอื่นๆนะครับเนาะบางครั้งก็ทำยังไม่ดีที่สุดนะครับแต่เราก็จะพยายามที่จะทำตามมาตรการต่างๆให้ดีที่สุดครับ